สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ส้มโอพามาชมรถนะคะอีกแล้วกับรุ่น Cab โฟร์ นะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น ZP นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราได้ทำการแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่ารถคันนี้เราได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็นี่รุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่น ZP คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ กระโปรงฝากระโปรงหน้ารถนะคะคันนี้จะเป็นแบบ Kevlar นะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ว่าหน้าคันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง ในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะคะ เอกลักษณ์สไตล์ของ Isuzu เขานะคะ มาในส่วนของทางด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟสองชั้น มีไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแถวตรงแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้า Isuzu นะคะ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เป็นตัวเจ้าเขี้ยวกุดนะคะ มีแบบขีดนะคะ ให้สองขีดเป็นโครเมียมนะคะ แล้วในส่วนของทางด้านในของเขาก็เก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียว เป็นตัว ลาย Kevlar เหมือนกันนะคะ ในส่วนของทางด้านในนะ อ่า ในส่วนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของทางด้านหน้าตัวรถฝากระโปรงตัวนี้นะคะ เราก็ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วเป็นฝากระโปรงของ Monza นั่นเองค่ะ นี่เท่ๆไปเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ที่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะล้อคันนี้ก็จะเน้นความเดิมอยู่นะคะ เป็นล้อเดิมมาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ล้อเดิมนะคะ จากโรงงานเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นล้ออลลอยนะคะคันนี้ ล้ออลลอยนะคะ ของเขาจะเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ แล้วก็ยางของเขานะคะ ก็จะรัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ลายของ ZP นะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ สี เอ่อ เงานะคะ ตัดกับสีดำนะ นี่ อันนี้ในส่วนของทางด้านข้างของเขา ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเอ่อเราก็จะคืนนะคะ ในส่วนของฝาเก่านี่เราก็จะใส่ฝากระบะไปให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ในด้านข้างของเขานะคะ เราก็จะใส่เป็นกันสาดไปให้ด้วยค่ะ แบบนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ อันนี้นะคะ ด้านท้ายก็ยังเป็นด้านท้ายเดิมนะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นั่นเองค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของทางด้านท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นเทาสีเทาๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเทาๆนะ อ่า แล้วก็มีกันชนท้ายนะคะ เป็นแบบครอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ ZP นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่ ในส่วนของรอบคันของเขา ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ ในส่วนทางรอบคันของเขา อันนี้ก็คือเป็นเดิมๆนะคะ จากโรงงานเราจะยังไม่ได้จัดทรงอะไรนะคะ แค่ใส่ฝากระโปรงก็ดูซิ่งและสปอร์ตแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนทางด้านในค่ะ อ่าด้านในของเขานะคะก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะมาด้วย ตกแต่งโครเมียมต่างๆจอของตัว ZP นะคะก็จะเป็นจอขนาด เก้า นิ้วแบบนี้เลยนะคะเล่นง่ายนะคะก็เป็นเมนูภาษาไทย ทั้งหมดนะคะแล้วก็มี Navigator มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ของเขาก็จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะสามารถปรับแบบ Dual ได้นะคะตัวนี้ใคร ท่านผู้โดยสารด้านข้างนะคะหรือว่าคนขับก็สามารถปรับกันเองได้เลยเนาะร้อนหนาว ปรับได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ อ่าจะเป็นแบบออโต้นะคะตัวนี้ประมาณนี้นะคะปรับ ในส่วนของแอร์ต่างๆนะคะเกียร์คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์แบบหก speed นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นตรงนู้นนะคะที่พวงมาลัยแล้วก็สามารถรับบลูทูธได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว Cruise Control นะคะแล้วก็ควบคุมหน้าปัดด้านหน้าตรงนี้นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะในส่วนของเบาะของเขานะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นแบบคูลแม็กนะคะมาจากโรงงานเลยค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะในส่วนของข้างประตูของเขานะคะก็จะเป็นตัวควบคุมนะคะต่างๆด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะตัวนี้เป็นตัวจอยสติ๊กปรับ กระจกมองข้างนะคะ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของทางด้านท้ายนะคะด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะตรงนี้จะเป็นที่จับขึ้นลงนะคะเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารด้านท้ายนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแอร์ตรงกลางนะคะมีแอร์มาให้ด้วยในส่วนของรุ่น ZP นะคะ อ่ะ ที่เปิดฝา เออเปิดประตูนะคะก็จะประมาณนี้ อ่า นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันอีกทีนะคะว่าความสวยของเขากับสี ขาวมุกนะคะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง อ่ากับสีขาวมุกนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะแล้วดูเอ่อออกสไตล์เลสซิ่งนะคะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจก็ทักเข้ามาหาส้มโอได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะรถสไตล์แต่งแบบนี้หรือว่ารถยนต์ Isuzu นะคะไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ กระบะนะคะก็สามารถสอบถามส้มโอเข้ามาได้นะคะที่เพจ Isuzu ส้มโอโปรโมชั่นดีที่สุดนะคะหรือเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมีรถแต่งอีกจะพามาชมอีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะห้ามพลาดกับคลิปดีๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย